ตอนนี้แถวเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะคะโอ้โหนี่ มันที่ขนมอย่างเพิ่นเนี่ยกระตุกกระจิบกระตุย ซาลาเปาทับ หลี ออริจินจินนอลวาซาร์ ขนมอย่างเพิ่นโอ้ขนมอันนี้ ขนมมันมีแล้ว กินดอก อืมห่อละสิบบาทสิบบาทสิบบาท อืม ขนม นี่บ่แม่นเซเว่นนี่นี่เซเว่นอยู่ทางนู้น
ก็จอดตรงนี้นะ
โอ้เย็นเนาะเขามาเที่ยวกันนะรถตู้เนี่ยโอ้ยเขาก็จะไปบ้าน ลูกสาวเพิ่น นี่เออไก่นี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 ่ เป็นแต่แซ่บเนาะไก่เนาะ อืม อืมไก่ไก่ไก่ ไก่โตเท่าไหร่เนี่ยอืม ไก่สักโตที่ ไก่ แม่ค้า ไก่โตเท่าไหร่ เออเอาตัวหนึ่ง
เป็นสูตรต้นตำรับนะเจ้า
เออซับซับซับ <laughs> กำลังกินข้าวกันอิ่มแล้วมั้งสงสัยสุดนั่น <laughs> ชิไก่ชิไก่กิน ต้นตำรับเพิ่นวะ กินไก่กันเฮา
ข้าวเหนียวมีนะคะ
มีละจ้ะ ชี้ไก่กินจักหน่อยมันมีอย่างมีไก่ต้มนะเห็นเขาลง นี่บ่บ่มีนะ
น้องบะหมี่เจ้า
เออไอ้ไก่อย่างไม่รู้ที่เห็นตัวนั้นน่ะ อ่าได้ไก่หนึ่งตัวค่ะไก่หนึ่งตัว กินมันเป็นตัวโตเหรอฮะ กินไก่ไม่เป็นตัวโตเลย ซื้อทีหลัง ซื้อทีหลังไม่รู้มันมีอ่ะ เอามัดจุกได้ชี้ไก่ตัวหนึ่งมัดจุก มัดจุกเดี๋ยวเราไปกินกลางวันกันนะมัดจุกเด้อ เอาก็จือมากินตัวไก่ ชิมหน่อยก็ได้จ้ะ โทรศัพท์ ตัวน่ะเขาเพิ่นก็เตรียม พอเดียวมันมีกับข้าวมันหมดพอดีเนาะ ว่าไงคุณหนู ถุง
โอ้
เพิ่นได้ลืมไหมนะถุงเพิ่น
เออ อันยวนอะไรอย่างก็
ป่าเป้า
ใจอันยวน ใจอย่างก็ บะน้ำผู้นะน้ำผู้นะยวน ไอ้แบบนั้น เขาปั้มก็ปั้มเขา
เนื้อเบี้ยงป่าเป้า กินเขากินเขานี่แคบๆโอ้โหนี่ชักไก่ตัวนึงเขาเมื่อกี้ เมื่อกี้เช็คไก่ตัวหนึ่ง จะไว้กิน
เขาจะซื้อไก่อย่างนี้นะ นี่ซื้อไก่เป็นตัวนะ
เออแล้วแต่เขาเขาซื้อ กินกับข้าวเหนียว จริงจึงไม่จงใจจะไล่ตก หนาว นี่ไปไว้หน้าข้างหน้าประหยัด
เจ้าก็หาบุความจริงอ่ะ
แคบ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  เพิ่งเดินไปเห็นไก่ <laughs> เพิ่งไปเห็นไก่ <laughs> เดี๋ยวกินกลางวันไม่เป็นไร เราก็กินกลางวันกัน มีทะเบียนรถด้วยเหรอนั่นน่ะ หกแปด อยู่มัด โอเคอยู่มัดแล้วเตรียมตัวเดินทางแถวนี้เวียงป่าเป้าเด้อโอเค